อรุณสวัสดิ์ค่ะ ความรักคือสิ่งที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจของความรู้สึก ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ปราศจากเหตุผล แต่ดำรงอยู่ด้วยหัวใจแล้วก็อยู่เหนือความเย็นชา เป็นอิสระที่อบอุ่น และเป็นความรู้สึกของความมีชีวิตชีวานะคะ นี่คือส่วนหนึ่งของหนังสือจูนจิตโฮโมขอโทษค่ะ เอ่อ Homo Deus Special นะคะ ซึ่งหน้าปกเนี่ยจะเป็น <coughs> เล่มสีปีก ผีเสื้อปีกสีทองค่ะ จูนจิต Homo Deus Special ถูกต้องแล้วค่ะ เมื่อสักครู่นี้ที่ได้พูดไปเนี่ยมาจากหน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะ เวลาที่ครูของการท่านสอนเนี่ย อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข ครูและโค้ชทางจิตวิญญาณระดับโลก ท่านได้สอนให้เราเข้าไปถึงความรู้สึก เข้าไปถึงความรู้สึกค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราได้รับประสบการณ์ต่างๆของชีวิตมา ไม่ว่าจากตั้งแต่จากวัยเด็กหรือว่าตอนที่เราเล็กมากๆ ยังจำความไม่ได้เนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยใช้รูปแบบของการดำเนินชีวิตจากจุดนั้น ซึ่งเป็นเรื่องในอดีตนะคะ เรานำมาใช้ในปัจจุบัน และการนำมาใช้ของเราเนี่ยเป็นไปด้วยความที่เราเข้าใจผิด หรือว่าจิตเราเข้าใจไม่ถูกต้องนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ครูท่านได้ใช้ศาสตร์แห่งการจูนจิตเข้าไปให้เราได้รู้สึกในระดับจิตใต้สำนึกของเรา และนี่เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตที่เราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเราเองในการสั่นสะเทือน ความรับรู้ในระดับเซลล์และไปสั่นสะเทือน ความรับรู้ที่ก่อให้เกิดความเข้าใจเรียกว่าความตระหนักรู้ในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยขึ้นมาแล้วเราเกิดมุมมองใหม่ที่ตรงตามความเป็นจริง และทำให้เราสามารถที่จะใช้วิถีชีวิตรูปแบบใหม่ที่มันตรงกับความเป็นจริงที่เราเข้าถึงอานุภาพของความรักที่ทำให้เราเป็นอิสระที่ทำให้เราไม่เก็บกด ไม่กดดัน ไม่ทำความรู้สึกเฉยชาค่ะ เย็นชากับชีวิตอีกต่อไป และสิ่งนี้เนี่ยเราจะสามารถส่งผลต่อคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ใกล้ตัวเราเนี่ยได้อย่าง อย่างที่เรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติเป็นอัตโนมัติที่สุด ยกตัวอย่างในกรณีที่เรารู้สึกว่าอันนี้เกิดจากการ การเรียกได้ว่าการโค้ชนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ขออนุญาตได้นำมาเล่าว่า ถ้าหากว่าเราเข้าใจไม่ถูกต้องตั้งแต่ตอนที่เราเล็กๆในเรื่องของความรักเนี่ย พอโตมา เรียนทำงานแต่งงานแล้วเนี่ยเราจะใช้ความรู้สึกเนี้ยต่อคู่สมรสของเราไม่ว่าจะเป็นคุณภรรยาหรือว่าคุณสามีของเรา เราจะใช้ความรู้สึกแบบนั้น ขอโทษนะคะ เป็นความรู้สึกที่ จิตเข้าใจไม่ถูกต้อง พูดง่ายๆ จิตเข้าใจผิดไปนั่นเอง และ เป็นความรู้สึกนั้นที่เราใช้ไปโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวในขณะเดียวกัน เราเริ่มรู้สึกว่า มันไม่ใช่หนทางหรือว่ารู้สึกได้ถึงความทุกข์หรือรู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่วิถีชีวิตที่เราปรารถนานะคะ เวลาที่ครูท่านสอนให้เราเข้าไว้ถึง การการรับรู้ในกระแสจิตของเราเนี่ย โอ้โห มันมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกได้จริงๆ อันนี้ก็ต้องบอกกันนะคะว่าเป็นประสบการณ์เฉพาะตนที่เกิดขึ้น แล้วถือว่าเป็นความรวดเร็วของเครื่องมือหรือวิธีการด้วยศาสตร์การจูนจิตอันล้ำลึกของปรมาจารย์จูนจิตหนึ่งเดียวในโลก ด้วยการ ที่ทำให้เราเข้าไปสัมผัสได้ และด้วยกระบวนการโค้ชส่วนตัวเนี่ยที่ทำให้เราเข้าใจได้เลยตามความเป็นจริงที่ทำให้เราเนี่ยเป็นอิสระขึ้นมา ใช้คำว่า หมดจด ต้องใช้คำว่าหมดจดงดงามจริงๆนะคะ แล้วเราจะเข้าไปรู้สึกซาบซึ้งค่ะ ความรู้สึกเนี้ย เอ่อสมองจะทำหน้าที่ส่วนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เลยนะคะ <laughs> สมอง จะเป็นหน้าที่ของการทำงานของจิตที่จิตอ่ะจะจะรับรู้ความรู้สึกเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่มันยากเย็นเกินไปอะไรนักหนานะคะ จริงๆแล้วว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่เราอ่ะจะสามารถที่จะกลับเข้ามาเรียนรู้ตัวเราเองค่ะ นอกเสียจากว่าเราไม่ใส่ใจ เราไม่ให้เวลา เราไม่ให้โอกาสตัวเองเท่านั้นเอง ถ้าหากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจให้เวลาให้โอกาสกับตัวเราได้กลับเข้ามาเรียนรู้ตัวของเราเองเนี่ย บอกเลยค่ะว่าง่าย เรายิ่งฝึกเนี่ยก็จะยิ่งง่ายขึ้น เวลาที่จิตเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจไปเลย ชอบคำนี้มาก เพราะว่าเข้าใจ เข้าไปในใจ เข้าไปในการรับรู้ของจิต เวลาใจที่เปลี่ยนไปแล้วก็จะเปลี่ยนไปเลยนะคะ จะไม่เหมือนกับเข้าสมอง โอ้ จะไม่เหมือนกับเข้าสมอง ขอโทษค่ะ จะไม่เหมือนกับเข้าสมองนะคะ เวลาเข้าสมองเนี่ย ชั่วครั้งชั่วคราว ชั่วครู่ชั่วยาม ประเดี๋ยวประดาว โอ้โห ใช้คำซ้ำสามชุดเลยนะคะ ก็จะลืมไปค่ะพอลืมเนี่ยก็จะกลับเข้ามาเรียกได้ว่ารูปแบบเดิม วงจรเดิม ซึ่งเราไม่ได้ปรารถนา แล้วเราก็จะพยายามสลัด หรือว่าทำให้ หมดจดออกไป แล้วก็จะกลับเข้ามาอีก รู้ไหมคะว่านี่เป็นวิธีการสอน บทเรียนให้กับพวกเราทุกคนที่เราตั้งใจที่จะมาเพื่อที่จะพัฒนาจิตของเรา แต่ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใจที่จะเรียน ข้อสอบก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะรู้สึกถึงความ ถึงความไม่พึงปรารถนาหรือว่าความทุกข์ความยุ่งยากอะไรที่เราใช้เรียกกันนะนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจในทุกสิ่ง เอ่อ หมายถึงว่าจิตเราเข้าใจจิตเข้าไปตระหนักรู้ได้จริงๆตรงตามความเป็นจริงเนี่ย เราสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ บนโลกใบนี้ได้เนี่ยได้ในทุกสถานการณ์ โดยที่เราเป็นเหมือนกับเราเป็นผู้ดูหรือว่าเห็นแล้วเราสามารถที่จะ ที่จะจัดการในทุกๆสถานการณ์นั้นได้ โดยที่สภาวะจิตของเราเนี่ยไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวนะคะ จะทำให้เรา สามารถสร้างสรรค์ชีวิตของเราในทางที่เราอะเลือกได้ ไม่ ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่เราคิดว่าเราไม่มีทางเลือก แต่มันจะเป็นอีกมุมมองนึงเลยค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น หรือว่าเราได้เรียนรู้จากสิ่งนี้เนี่ย เราเกิดการปรับตัวขึ้นมาก่อน เราเรียนรู้และเราเตรียมพร้อมไว้ก่อน แล้วที่สำคัญเนี่ย เรากล้าที่จะลงมือทำด้วยความรู้สึกที่ว่ามันเป็นความสุข ด้วยความรู้สึกที่เรากล้าหาญ มันเป็นความสำเร็จ และมันเป็นความซาบซึ้งจากความรู้สึกจากภายในของตัวเราเอง นั่นคือความรู้สึกในระดับจิต และนี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะให้โอกาสแล้วก็เปิดใจให้กับการเรียนรู้การฝึกฝน ซึ่งก็ต้องบอกนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นเรื่องง่าย นี่คือข่าวดีนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตบอกอย่างนี้ค่ะว่า สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการจูนจิตแบบกลุ่มทางออนไลน์ จากครูนะคะ ปรมาจารย์จูนจิตหนึ่งเดียวในโลกเนี่ย วันนี้เวลาเที่ยงนะคะ เข้าห้องเรียน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้อง ให้เตรียมตัวก่อนนะคะ เตรียมตัวอย่างแรกเลยก็ต้องหาห้องเรียน ให้เจอทดลองเข้าห้องเรียนก่อนนะคะ นั่นก็คือ Facebook กลุ่มปิด ชื่อจูนจิต Homo Deus Special เวลาเราเข้าไปแล้วเนี่ย จะมี จะมีภาพแบนเนอร์เนี่ยที่เป็นรูปปกหนังสือท่านอาจารย์ อยู่ในนั้นแปลว่าอ่ะแน่นอนเราเข้ามาถูก ถูกห้องเรียนแล้วล่ะ เข้าไปก่อนนะคะ เข้าออกให้เรารู้สึกว่า อ๋อ เดี๋ยวเรารู้ละ เข้าไปทาง Facebook แล้วเข้าไปในชื่อของกลุ่มจูนจิต Homo Deus Special สถานที่ให้เป็นสถานที่เงียบๆ ให้มีความเป็นส่วนตัว เพราะว่าเวลาเรียนเนี่ยเราสามารถแสดงความรู้สึกได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องเกรงใจใคร แล้วเราก็ไม่ลอกเพื่อนนะคะ <laughs> ไม่ไปแอบดูเพื่อนที่แบบเขาเรียนด้วยว่าเฮ้ยเขาเขายังไงเขาทำยังไง เราอะเต็มที่ของเราค่ะ จุดมุ่งหมายเนี่ยที่เราฝึกกันเนี่ยเรามาโฟกัสตัวเราเองนะคะ แสดงความรู้สึกออกมาได้เต็มที่ทุกๆอย่างค่ะ ให้มันแบบเต็มที่ไปให้มันสุด ไปให้มันสุด ปล่อยมันออกมาให้หมด <laughs> ปล่อยออกมาให้หมด ไปให้สุด ไม่ต้องเกรงใจใคร เพราะว่าในที่นั้นมีเราคนเดียวนะคะ ใช้ small talk จะจะทำให้การการโฟกัสมีสมาธิได้มากกว่า ใช้หูฟัง ขอโทษค่ะ หูฟังนั่นแหละค่ะ หรือ small talk นั่นแหละ แล้วก็ให้มีมีเรียกได้ว่าเป็นเป็นเป็นนักเรียนในห้องที่แบบครูถามตอบค่ะ ตอบเนี่ยเราพิมพ์ตอบนะคะ เราอยู่ที่อังกฤษ เราอยู่ที่สวีเดน เราอยู่ที่ออสเตรเลีย เราอยู่เมืองไทย พิมพ์ตอบค่ะ พิมพ์ตอบตอบเต็มที่ตอบตามความรู้สึกเลย รู้สึกแบบโหยมันมีพลังค่ะ มันตื่นเต้นค่ะ มันดีใจค่ะ มันรู้สึกแบบโห เข้าใจค่ะ ตอบนะคะ ตอบการตอบเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยยืนยันกับตัวเราเอง ยืนยันกับจิตใต้สำนึกเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นความกล้า พอเรากล้าเนี่ยนะคะ เวลาที่เราเรียนกับครูเนี่ย เราจะกล้าทำในสิ่งที่ดีงาม ในสิ่งที่ถูกต้อง เราจะมีพลัง เราจะกล้าหาญที่จะยืนยันว่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูรวยค่ะ หนูรู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยแล้วค่ะ หนูเข้าถึงความ ความรู้สึกของความรักได้แล้วค่ะ มันซาบซึ้ง มัน อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ตอบมาค่ะ แบบยืนยันค่ะ มีส่วนร่วมตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าครูท่านให้พูด เราพูดค่ะ เพราะว่าในสถานที่นั้นเราจัดสถานที่ห้องเรียนของเราแล้วนะคะ เราพูดเต็มที่เลย เป็นการเหมือนกับเป็นการ self talk หรือว่าเป็นการสร้างความรู้สึกด้วยการสื่อสารผ่านคำพูดเข้าไป ให้ ให้จิตของเราได้รับรู้ ให้จิตของเรารู้สึกนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย ไม่ไปเปรียบเทียบ หมายถึงไม่ไปแอบดูเพื่อนนะ ไม่ไปเปรียบเทียบตัวของเราเองเนี่ยกับเพื่อนๆคนอื่นๆ ที่เรียนพร้อมๆกัน เราต้องรับรู้ค่ะว่าการความเข้าใจการที่เราเลี้ยงดูการโตขึ้นมาการสะสมความรู้สึก หรือสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยสะสมมาแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ เราเข้าใจไว้ก่อนว่าเรายอมรับความแตกต่างของแต่ละคนได้ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจในเรื่องนี้แล้วก็เราแค่มาโฟกัสที่ตัวเราเอง การ การ การเรียนในห้องเต็มที่นะคะ แล้วสิ่งที่นำไปใช้เรานำความเข้าใจ นำความ ความรับรู้ที่เราได้ เราจะไม่เรียกว่าเป็นความ มันเป็นความรู้ที่มันเป็นเหมือนกับเราเรียนทฤษฎีไม่ใช่นะคะ เราเรียกว่ามันเป็นความตระหนักรู้ เป็นสิ่งที่เราได้รับ เป็นปัญญาที่เกิดขึ้น สิ่งนี้แหละค่ะ เรานำไปใช้ เริ่มใช้เลยค่ะในชีวิตจริงของเรา และนั่นล่ะค่ะสนามการเรียนของจริง ที่เราจะสามารถใช้หัวใจ เราสามารถใช้ความรู้สึก เราสามารถใช้กำลังของสติปัญญาของเราในการสร้างสรรค์ แล้วเราก็จะกล้าในการที่จะเริ่มลงมือทำเพื่อเตรียมพร้อมเพื่อต้อนรับความสำเร็จตั้งแต่ตอนนี้ไปเลย แล้วเราจะไม่มีข้ออ้างที่สมองมักจะใช้ให้เราเนี่ยดู ดู ดูสบายใจ ดูโอเค ดูดี <laughs> อันนี้การเป็นก็ต้อง ต้องเราจะใช้ความรู้สึกแบบนี้ในการดำเนินชีวิตของเราในรูปแบบใหม่ไปนะคะ ก็เจอกันใน ใน ในช่วงที่ครูท่านสอนประมาณเที่ยงนะคะ แล้วก็เรื่องหนึ่ง ไม่รับประทานอาหารที่อิ่มจนเกินไปนักนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายร่างกายมันจะแน่นไปค่ะ การจูนเนี่ยให้อยู่ในสภาวะจิตที่เราสบายๆพอดีพอดีนะคะ ก็จะทำให้เราได้รับประสิทธิภาพได้ได้เต็มดีดีที่สุดค่ะ เป็นลักษณะแบบนั้น เหมือนจะมีคำถามหรือเมื่อกี้การรู้สึกถึงบางอย่าง สวัสดี สวัสดี อรุณสวัสดิ์ทุกท่านเลยค่ะ พี่ตุ๊ก พี่น้องสวัสดีค่ะ พี่น้องขอบพระคุณนะคะ รูป คุณนุดีสวัสดีค่ะ ครูเอว่าสวัสดีค่ะ คุณพัทริน วิลเลียม สวัสดีนะคะ อืม ขอบคุณค่ะ <laughs> คุยกับคุณโชติกานะคะ โค้ชต้น โค้ชต้น สวัสดีค่ะ น้องกิฟต์เตรียมตัวนะคะ วันนี้ คุณพิมพ์สิริ สวัสดีค่ะ คุณอภัยเตรียมตัวค่ะ คุณเจี๊ยบ สวัสดีค่ะ สบายดีคุณแพรวาค่ะ คุณแอน สวัสดีค่ะ คุณดวงเนตร สวัสดีค่ะ ชื่อไพเราะจังเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คุณแอนเตรียมตัวนะ เดี๋ยวเข้าเรียนกัน แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะคะ กับหนังสือจุนจิตโฮโมดิวสเปเชียล โอ้โห เล่มนี้ ขอถ่ายทอด อีกนิดเดียว เพราะว่าโหมันสั่นสะเทือนตรงนี้มากเลยนะคะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด จากจุนจิตโฮโมดิวส สเปเชียล อันนี้สำหรับการเองสำหรับทุกท่านนะคะ ใช่ค่ะ คุณวิไลเราเตรียมความพร้อมและเราลงมือทำกันเลยค่ะ ถ้าปราศจากความมีชีวิตชีวา เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ไปเพื่อสิ่งใดกันเล่า ถ้าปราศจากความรักและความรู้แจ้งแห่งความเป็นมนุษย์ ชีวิตจะมีความหมายได้อย่างไรเล่า นี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะถ่ายทอดเพื่ออธิบายถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่เรากำลังสัมผัสกับการตระหนักรู้อย่างแท้จริง ที่กำลังสั่นสะเทือนอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคน โอ้โห <laughs> โอ้หนังสือของครูทุกเล่มนี่มีพลังงานอยู่นะคะ การสารภาพเลยว่าแค่ถือหนังสือของครูเนี่ยก็สั่นสะเทือนแล้ว ก็สั่นสะเทือนแล้วนะคะ <laughs> ตื่นเต้นจริงๆ แล้วก็เตรียมเตรียมเตรียมตัวนะคะ สบายๆที่สุดค่ะ แล้วเราจะรู้สึกเลยค่ะว่าเรามีความดีขึ้นได้อย่างไร ตรงนี้ให้ <coughs> โทษค่ะ ให้สังเกตตัวเองนะคะ แล้วก็ให้บอกตัวเองให้ confirm กับตัวเองด้วยค่ะ เช้านี้ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะ สำหรับเวลาที่มีค่ามากๆเลย เมื่อเช้ากันก็แอบมองพระอาทิตย์ด้วยความชื่นชมนะคะ โอ้โห แสงแบบอบอุ่นสวยทรงพลังมากๆเลยอะค่ะ ขอให้ทุกท่านได้รับความสำเร็จที่ตั้งความปรารถนาไว้ดีแล้ว ได้อย่างรวดเร็ว ได้อย่างง่ายดายขึ้นนะคะ และขอให้มีความสุขในปัจจุบันขณะค่ะ เราเจอกันในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ